สวัสดีค่ะ จ้า มื้อนี้สิพามาถักชุดตุ๊กตาราตรีในชุดสีขาวค่ะ สำหรับใส่ให้น้องตุ๊กตาเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดง่ายๆ จ้า จ้า ตรงนี้ก็สิเป็นลายเอฟธรรมดาเนาะค่ะเนาะ หม่องหน้าอกนี่ค่ะ ก็สิถักมาหกแถวเนาะค่ะ ก็ต่อด้วยลายโซ่ห้าแถวค่ะ ช่วงนี้ก็สิเป็นหกแถวเนาะค่ะเนาะ ช่วงสะโพกค่ะ ก็ตามด้วยโซ่เนาะค่ะเนาะ หม่องกระโปรงนี่ค่ะ จ้า เฮาก็สิเพิ่มหม่องนี้เนาะค่ะเนาะ เป็นปุ่มลายดอกๆ นี่เนาะค่ะเนาะ จ้า ก็ถักง่ายๆ ค่ะ ก็สิมีลายธรรมดาเนาะค่ะเนาะ ลายถักตามได้ง่ายๆ เลยเนาะจ้า จ้า ไปเบิ่งวิธีทำกันเลยจ้า จ้า ตอนนี้เฮาก็สิเริ่มต้นเฮ็ดโซ่เนาะค่ะเนาะ ก็พันหัวเข็มค่ะ ค่ะ ทั้งหมดโซ่ก็สิถักขึ้นมา 50 ครั้ง จ้า ตอนนี้เฮาก็ได้โซ่ 50 ครั้งแล้วเนาะค่ะเนาะ จ้า เฮาก็ใส่มือจับแล้วก็ลูดๆ มาให้เขาตรงกันค่ะ แล้วก็เอาเข็มมาแทงตรงจุดเริ่มต้นนี่ค่ะ ค่ะ แล้วก็เกี่ยวเนาะค่ะเนาะ เกี่ยวสี่ปิด ค่ะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ขึ้นโซ่สามค่ะ แล้วก็พันหัวเข็ม ค่ะ เฮาก็สิเกี่ยวตรงปลายเส้นไหมไปให้นำให้เรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็พันหัวเข็มก็ดึงขึ้นปกติเนาะค่ะเนาะ ก็เฮาก็สิเกี่ยวแบบนี้ไปจนกว่าสิครบทั้งหมด 50 ครั้งเนาะค่ะเนาะ จนกว่าสิครบรอบวงกลมนี่เนาะค่ะเนาะ ครบรอบโซ่ค่ะ จ้า ตอนนี้เฮาก็ถักมาสิจบแถวแล้วเนาะค่ะ แล้วก็เกี่ยวเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็เกี่ยวสี่ปิดเลยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ งานก็สิออกมาในลักษณะนี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ จากนั้นเราก็ขึ้นโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม พันหัวเข็มลงตรงช่องเดิมค่ะ ค่ะ แล้วก็เกี่ยวถอดทีละสองเนาะค่ะ แล้วก็พันหัวเข็มค่ะ ค่ะ แถวที่สองนี่ก็สิถักไปจนกว่าให้ได้ 16 17 หลักเนาะค่ะเนาะ สิถักไปให้ได้ 17 หลักค่ะ ก็พันหัวเข็มลงทุกช่องเนาะค่ะเนาะ ก็ลงทุกช่องจนกว่าสิครบ 17 หลักค่ะ ค่ะ งานก็สิออกมาในลักษณะนี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ เฮาก็สิถักไปเรื่อยๆ จ้ะ จนกว่าสิถึง 17 หลักเนาะค่ะ ค่ะ ตอนนี้เฮาก็ถักมาได้ทั้งหมด 17 หลักเนาะค่ะเนาะ ด้านนี้ก็ขึ้นด้วย 17 หลักค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยโซ่สาม พันหัวเข็ม ค่ะ เฮาก็สิเว้นมาอีกเก้าหลักเนาะค่ะเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9ตรงนี้ค่ะ ค่ะช่วงนี้ก็สิเว้นมาเป็นช่วงแขนเนาะค่ะเนาะ9ก็จะเกี่ยวด้านหลังแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ พันหัวเข็มกะลงด้านนี้อีกเนาะค่ะเนาะอีก17หลักค่ะ ลงด้านนี้อีก17หลักก็สิตรงนี้ก็สิเหลือเป็นแขนอีกข้างหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ค่ะเราก็ถักตรงนี้ขึ้นมาได้17หลักแล้วเนาะค่ะเนาะก็ถักโซ่ขึ้นมา3ครั้งค่ะ บ่ต้องพันหัวเข็มเนาะค่ะเนาะเอามาลงตรง หลักแรกเนาะค่ะเนาะ1 2 3เกี่ยวปิด ค่ะเขาสิได้ แบบนี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะจากนั้นเราก็ ขึ้นโซ่3พันหัวเข็ม ลงช่องเดิมแล้วก็ เกี่ยว ค่ะเราก็สิเกี่ยวแบบนี้มาเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้ก็สิเป็นตรงช่วงหน้าอกเนาะค่ะเนาะตรงช่วง ตัวเสื้อเนาะค่ะเนาะ ค่ะพอเราถักมาถึง ช่วงแขนเนาะค่ะเนาะ พันหัวเข็ม ลงธรรมดาเลยนะจ๊ะ กะลงตรงนี้เนาะค่ะเนาะ3ครั้ง ลง3หลักเนาะค่ะเนาะ ค่ะด้านแขนตรงนี้กะตรงโซ่นี่ก็สิ3หลักคือกันเนาะค่ะเนาะแล้วก็พันหัวเข็มลงช่องนี้เนาะค่ะ ค่ะเราก็สิถักแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะไปจนกว่าสิครบทั้งหมด6แถวเนาะค่ะเนาะ จ้าตอนนี้เราก็ได้ทั้งหมด6แถวแล้วเนาะค่ะเนาะ1 2 3 4 5 6ค่ะ ค่ะจากนั้นเราก็สิเกี่ยวปิดค่ะ ค่ะจากนั้นเราก็ เกี่ยวปิดเลยเนาะค่ะเนาะแล้วก็เลื่อน โซ่ค่ะแล้วก็ตามด้วยโซ่5 4 5ค่ะจากนั้นก็เว้นไว้2เนาะค่ะเนาะ ค่ะเฮาก็สิเว้นไว้สองช่องค่ะ ก็ตามด้วยโซ่ห้าค่ะ จากนั้นก็หนึ่งสองค่ะ ลงช่องที่สามเนาะค่ะเนาะ ก็สิเว้นไว้สองหลักค่ะ ก็ตามด้วยโซ่ห้าเนาะค่ะเนาะจนกว่าเฮาสิครบแถวนี้เนาะค่ะเนาะจ้าตอนนี้ก็ถักมาสิเสร็จแถวแล้วเนาะค่ะ แล้วก็จะเกี่ยว ลงช่องนี้เนาะค่ะ หลักแรก เกี่ยวแล้วก็เกี่ยวปิดจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยโซ่ห้า สามสี่ห้าค่ะ ค่ะก็ลงช่องนี้เลยเนาะค่ะเนาะ เกี่ยว X ค่ะ แล้วก็หนึ่งสองสามสี่ห้า แล้วก็เกี่ยว ค่ะ เขาสิออกมาในลักษณะนี้เนาะค่ะเนาะเขาก็สิถักแบบนี้ไปเรื่อยๆจ้าถักไปจนกว่าสิครบห้าช่องนี้เนาะค่ะเนาะ สามสี่ จ้าตอนนี้เขาก็ถักมาจนว่าครบ ห้าช่องแล้วค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าค่ะ ค่ะ จากนั้นก็ขึ้นโซ่สามเนาะค่ะเนาะ ค่ะ หนึ่งสองสามพันหัวเข็มค่ะ ค่ะเฮาสิลงหลักนี่ทั้งหมดสี่ครั้งเนาะค่ะเนาะก็สิรวมกับหลักขึ้นโซ่สามก็นับทั้งหมดให้มันเป็นสี่หลักเนาะค่ะเนาะ ช่องหนึ่งก็ให้มีสี่หลักเนาะค่ะเนาะแต่ละช่องใส่มีสี่หลักค่ะ ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ถักได้มาครบแถวแล้วเนาะค่ะเนาะก็เชื่อมต่อค่ะ เกี่ยวซีปิด ค่ะ ก็จะได้ลักษณะนี้เนาะค่ะเนาะจากนั้นเราก็ขึ้นโซ่สาม พันหัวเข็ม ค่ะ ตอนนี้เราก็สิลงทุกช่องเนาะค่ะเนาะพัน F ลงทุกช่องค่ะ จะก็พันหัวเข็มก็ถอดทีละสองเนาะค่ะ ค่ะ จากนั้นงานก็จะได้ลักษณะนี้เนาะค่ะเนาะค่ะเฮาสิเฮ็ดไปทั้งหมดหกแถวค่ะ ค่ะเฮาก็สิ ลงทุกช่องเนาะค่ะ ค่ะ พันหัวเข็ม ค่ะ ก็ลงช่องว่างๆตรงนี้ก็ลงเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ตรงที่เฮาเชื่อมต่อเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ลงค่ะ แล้วก็พันหัวเข็มค่ะสิลงแบบนี้ไปจนกว่าทั้งหมดสิได้หกแถวเนาะค่ะเนาะหกรอบค่ะ ค่ะพอเฮาถัก ตรงสะโพกเนาะค่ะเนาะ ได้ทั้งหมด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกแถว ค่ะพอได้หกแถวก็เกี่ยวปิดเลยเนาะค่ะ ค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยโซ่หนึ่งค่ะ จากนั้นก็มาลงช่องถัดไปเนาะค่ะเนาะ เกี่ยว X ค่ะ เกี่ยว X มาทุกช่องเนาะค่ะเนาะ เกี่ยว X มาหนึ่งแถวค่ะหนึ่งแถว เกี่ยวจนกว่าสิครบรอบแถวนี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะเราก็สิถัก X ไปเรื่อยๆจ้ะ จนกว่าสิครบแถว ถัก X แถว ค่ะ ตอนนี้เราก็เกี่ยว X มาจบแถวแล้วเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เกี่ยวปิดค่ะ จากนั้นก็ขึ้นโซ่10 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10ค่ะ ค่ะพอได้โซ่10เนาะค่ะเนาะ เราก็เว้นไว้หนึ่งช่องค่ะ เว้นไว้หนึ่งช่องค่ะ ก็ลงช่องนี้เลยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะ เกี่ยว X เลยเนาะค่ะ ค่ะ ก็จะได้ลักษณะนี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ จากนั้นก็โซ่10สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10ค่ะ ก็เว้นหนึ่งช่องค่ะ ค่ะ จากนั้นก็เกี่ยวปิด ค่ะ จากนั้นก็โซ่10ไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าสิครบรอบเนาะค่ะเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10ก็เว้นหนึ่งช่อง เกี่ยว X ปิดค่ะ ค่ะ งานก็สิออกมาในลักษณะนี้เนาะค่ะเนาะ จ้า ตอนนี้เราก็ถักโซ่แถวแรกสิจบแถวแล้วเนาะค่ะเนาะ จ้า จากนั้นเราก็มาเกี่ยวลงตรงช่องนี้เนาะค่ะเนาะ ช่องจุดเริ่มต้นเลยค่ะ ค่ะ ช่วงว่างๆนี่ก็จงไว้เนาะค่ะบ่ต้องไปเกี่ยวเนาะค่ะ จ้าก็เกี่ยวอีกธรรมดาค่ะสิได้ในรูปแบบนี้เนาะจ้าเนาะ จ้า หลังจากนั้นเราก็สิขึ้นโซ่ค่ะ หนึ่ง สองค่ะ จากนั้นก็เอาเข็มปักลงตรงที่เราขึ้นโซ่สองเนาะค่ะเนาะจ้ะตรงมุมนี้ค่ะ จ้ะเราก็ปักลงไปเลยเนาะค่ะเนาะ จ้ะบ่ต้องพันหัวเข็มค่ะ ก็เกี่ยวซีปิดเลยเนาะค่ะเนาะ ค่ะพอเราเกี่ยวเสร็จเนาะค่ะเนาะเราก็เอาเข็มมาแทงตรงจุดเก่าอีกเนาะค่ะเนาะแล้วก็เกี่ยว X ปิดค่ะ จากงานก็สิได้ในลักษณะนี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็ตามด้วยโซ่10ค่ะ จ้ะ พอเราได้ 10 ครั้งแล้วเนาะค่ะเนาะ เราก็เอามาปักตรงนี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ มาลงอันห่วงต่อไปเลยเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็เฮ็ดแบบนี้ไปจนกว่าสิครบรอบเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สิถักแบบเดียวนี่ไปจนกว่าสิครบตัวชายกระโปรงเลยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็ได้ลักษณะนี้ค่ะ ก็ตามด้วยโซ่สอง ค่ะ บ่ต้องพันหัวเข็มค่ะ ก็เอาเข็มมาปักลงตรงเฮาเริ่มโซ่สองเนาะค่ะเนาะ จ้ะ ก็เกี่ยวสี่ปิดเลยเนาะค่ะ จ้ะ จากนั้นก็เอาเกี่ยวตามด้วย X เนาะค่ะ ค่ะ ก็ลงช่องเดียวกันนี่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะ ก็เกี่ยว X ปิดเลยเนาะค่ะเนาะ จ้ะ ตรงที่เฮาพันขึ้นสองโซ่เนาะค่ะ แล้วก็ลงซ้ำค่ะ จะได้ปุ่มแบบนี้เนาะค่ะ ค่ะ จากนั้นเฮาก็ตามด้วยโซ่ 10 เนาะค่ะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ค่ะ ค่ะ บ่ต้องพันหัวเข็มเนาะค่ะเนาะ ก็มาลงช่องถัดมานี่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ เฮาก็สิลงทุกช่องค่ะ ก็เกี่ยว X ค่ะ ค่ะ ก็ตามด้วยโซ่สอง ค่ะ ไม่ต้องพันหัวเข็มก็ลงหม่องเก่านี่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็เกี่ยวปิดค่ะ ค่ะ จากนั้นเฮาก็เอาเข็มค่ะ มาลงตรงนี้เนาะค่ะเนาะ ช่องหม่องเก่าเฮานี่จ้ะ แล้วก็เกี่ยว X ปิดค่ะ จ้ะ ก็สิได้ในลักษณะนี้เนาะค่ะเนาะ จ้ะ แล้วก็ตามด้วยโซ่ 10 ค่ะ ก็สิเฮ็ดแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าสิได้ความยาวที่ต้องการเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เดี๋ยวเฮาได้ความยาวที่ต้องการแล้ว เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะจ้า ค่ะ ตอนนี้ก็ถักเสร็จแล้วค่ะ ก็ได้ความยาวตามที่ต้องการเนาะค่ะเนาะ ตรงนี้ก็สิเป็นหน้าอกเนาะค่ะเนาะ ตรงนี้ก็สิเป็นช่วงเอวค่ะ แล้วก็สะโพกเนาะค่ะเนาะ ตรงนี้ก็สิเป็นชายกระโปรงเนาะค่ะเนาะ เป็นช่วงกระโปรงค่ะ จ้ะ ก็สิเฮ็ดเป็นตาข่ายแบบนี้เนาะค่ะ แล้วก็สิมีดอกหม่องนี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ เฮ็ดทั้งหมดก็สิได้แปดแถวเนาะค่ะเนาะ ลงมานี่ค่ะ ได้แปดแถวจ้ะ อันนี้ก็คือการเสร็จชิ้นงานกระโปรงของชุดราตรีนี่แหล้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิมาติดดอกกุหลาบเนาะค่ะเนาะ สิมาติดดอกกุหลาบ จ้ะ เฮาก็สิใช้เข็มเย็บผ้าเย็บเอาเลยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เพื่อติดกุหลาบเนาะค่ะเนาะ ตรงสะโพกเนาะค่ะเนาะ ตรงหม่องชายกระโปรงนี่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ติดเพื่อความสวยงามเนาะค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ก็ได้ชุดตุ๊กตาน่ารักน่ารักเนาะค่ะเนาะ ชุดสวยๆ เป็นชุดราตรีสีขาวค่ะ ไว้สำหรับให้น้องตุ๊กตาใส่เนาะจ้าเนาะ จ้า สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า ที่เข้ามารับชมจ้า